เป็นพวกงานจีนต้องไปเล่นทางงานจีนนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะมา ไหมพรมไหมพรม แสดง วาย ซี มาแล้วใครรออยู่อุ้ยสีสีน่ารักจัง ลูกค้าสีน่ารักมาก มาค่ะงานไหมพรม ตัวนี้นะลูกค้า ก็เก็บตุนได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นงานอีกตัวหนึ่งที่แบบน่ารัก นะคะงานอีกตัวหนึ่งที่น่ารักเลยไซส์ก็อุ๊ยอะไรอะไรจิ้มขา <laughs> มีความอะไรจิ้มขาไหลอยู่อย่ากัดขากัน นะเนี่ยคัดโทนสีได้ลูกค้าตัวนี้งานสะอาดนะส่วนใหญ่ก็คือจะออกเป็นแบบว่าอ่า งานสวมหัวให้นะคะลูกค้างานสวมหัวสีหวานหวานสีตุ่นๆแบบนี้เลยนะตัวนี้เป็นงานแปดสิบแม้พลอย
แปดสิบโลค่ะ
อ่าเป็นงานแปดสิบกิโลนะคะลูกค้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า
อุ้ยเป็น อุ้ยงานเปียนะสวยนะ
ขายดี หน้าหนาวใช่
เนี่ยอยากให้ดูแบบใกล้ๆมันจะเป็นลายเปียแม่
ลง ซูมให้ดู
งานไหมพรมเปียเท่านั้นเลย
เนี่ยมันจะเป็นแบบงานลวดลายอะไรพวกนี้นะคะลูกค้า
เออ
จริงๆตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งว่าหน้าหนาวลูกค้าชอบบางคนเอาไปคัดแบบว่าโทนมินิมอลได้ earth tone สีพาสเทลอะไรพวกเนี้ยบางคนเขาก็เปิดคัดกันไปอีกทีหนึ่งนะลูกค้าแต่จริงๆอ่ะงานมันสามารถขายได้ทั้งลูกนะงานเนี่ยของ earth ค่ะ สวยๆเลยทรง crop ไหมพรมทรง crop earth มาสีสันลวดลายนะคะลูกค้าขาแปดสิบกิโลตัวนี้งานสวยงานผ้าสะอาดเหมือนเดิมเลยน้องเกาหลีนะงานแบบว่าไม่ค่อยช้ำ นะคะลูกค้าขาอาจจะมีติดแบบว่ามันก็จะปนแบบว่าทั้งหนาทั้งบางนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบว่างานหนางานเปียลุ้นได้นี่อย่างตัวนี้
อืม
ลายลายถักแบบนี้นะคะลูกค้าอันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม
เออ
นี
สว่ยน่ะ
สวยๆเลยเห็นไหมแบรนด์ออกอุ้ยอันนี้สีชมพูขออนุญาต แต่งแขนมาแบบนี้
อือหื
เวอร์มากแม่
อ
โคตรน่ารักเลยนะคะน่ารักมากแปดสิบกิโลราคา สองพันเก้าร้อยบาทนะคะลูกค้าค่ะ
สองพันเก้าร้อยค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทนะแล้วลูกรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะรหัส
ส่งฟรี
ซี เอฟ ลูกรีวิวเป็น เอช สามศูนย์หนึ่ง มาได้เลยลูกค้าค่ะ เอช สามศูนย์หนึ่ง มาได้เลยนะคะขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นแบรนด์อีกแล้วแน่เลย
ลูกรีวิวส่งฟรี เอช สามศูนย์หนึ่ง นะคะ
นี่ จียู
แล้วก็ลูกใหม่ วาย สี่สาม ค่ะ ตัวนี้แม่ใครอยากตัด สิบ ลูกทักหาหลังบ้านเลย
ใช่เอา ไปเลย
hot item เหมือนกันตัวนี้
ใช่เอาไปเลยเนี่ยไหมพรมเปียเอาไปลุ้นได้ลูกค้าขามีออกนะไหมพรมเปียไหมพรมถักอะไรพวกนี้อันนี้ของ Global World เกลียดเสียงการออกแบบ Global Work
Global
<laughs> ถามว่าสำเนียงไหมก็ไม่ใช่ลิ้นไก่สั้น <laughs> นะคะเลยออกเสียงแบบนี้อุ้ยลายดอกน่ารักมากลูกค้ารีวิวส่งให้ฟรีนะคุ้มๆอุ้ยลูกนี้ออกแบบว่างานถักเปียเยอะนะ
ใช่ไหมล่ะ
จริงๆลูกค้าคนชอบแบบ
เตรียมเลย
พวกหนาๆใช่
อันนี้ก็ตุนมาทั้งปีเหมือนกันแม่
อุ้ยโทษโทษ
บีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะ แค่ ยี่สิบเจ็ดลูกรวมรีวิวค่ะแอดพิงค์
อุ๊ยอันนี้ตุนทั้งปี
<laughs> มันได้แค่นี
ได้แค่นี้แล้วนะเหลือหน้าหนาวแล้วจะร้องกันนะถามหาไม่มี
้ อืม
หมดแล้วแม่หนูเอามาขายแล้วนะใครจะเอานะตอนเนี้ยเอาไปก่อนเลยตักเก็บไปเลย
ความ ความต่างกับ เก้าศูนย์สองอะคือ เก้าศูนย์สอง เขาจะเป็นงานรวมทรงใช่ปะแต่ถ้ารุ่นเนี้ยก็คือจะเน้นไปที่ทรงสวมหัวหมดเลยลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะสวมหัว
บางคนเอา เก้าศูนย์สอง ไปคัดเพื่อเอาสวมหูสวมหัวอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็คือขยับมาเล่นเป็นตัวนี้ทั้งหมดเลย
ใช่
นะคะมันมันไหมพรมมันใกล้กับตัวสเปคญี่ปุ่นเลยค่ะตัวเนี้ยพี่
มาเล่นตัวนี้ ใช่นี่นะเนี่ย
มีแบรนด์นะ สีสวยสีแบบ earth tone นะคะพาสเทล แล้วก็งานเปียจ้ะเน้นๆเลย อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย สามศูนย์หนึ่ง เอช นะ แล้วลูกค้าชอบมาก
ใช่ที่ลูกค้าชอบเลยก็คืองานเปีย <laughs> นะคะเนี่ยออกอีกแล้วเห็นไหมลูกค้างานเปียอย่างเงี้ยคือมันเป็นงานที่แบบว่าเขาขายได้ราคาค่อนข้างดีเนาะพวกงานเปียอย่างงี้อ่ะ
ถูก
จี ยู แล้วเป็นงานแบรนด์ออกด้วยนะเอาจริงสวยๆเลยลูกค้าขานะใครที่อยากได้นะลูกรีวิวจัดส่งให้ฟรีลูกค้ารหัส
ครับ
ซี เอฟ นะหนูขึ้นให้แล้วที่หน้าจอลูกค้าสามารถดูและ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยสวยๆแบบนี้ <coughs> ขออนุญาตโกยๆให้ดูเลยลูกค้าเนี่ยผ้าแบบเอาจริงๆโทนสีเขาก็มีออกนะแต่ว่าโทนหวานๆน่ารักน่ารักก็มี เนี่ย ลายทางเก๋ๆแบบนี้นะลูกค้าขาจำนวน สองร้อยได้ไหมพลอยถึงไหม
จ๋า
ตัวนี้สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
เอ่ อ ประมาณนั้นจ้ะ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่
ประมาณนั้นต้องบอกว่าแล้วแต่กระสอบด้วยนะลูกค้าเพราะว่าบางตัวบางกระสอบอาจจะแบบได้ลุ้นเปียเยอะถักหนาขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช
อาจจะถึงสองห้า
่
อืม
นะคะเนี่ยลุ้นได้เลยลูกค้าด้านหลังก็คือแบบว่างานสวยๆขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่าง
แต่ก็คิดว่าน่าจะถึงสองร้อยห้าสิบอยู่นะแอดพิงค์
ใช
เพ่ราะว่าล็อตนี้แบบไม่ไม่ได้หนาแบบบุ ผ้าข้างในนะลูกค้าเนี่ยตัวบางจะเป็นประมาณนี้
ใช่ มันมีแบบว่าตัวบางติดปนไปด้วย
บางหนาผสมกันเลย
ใช่วิสีน่ารักมากโทนน่ารักมากลูกค้าเนี่ยเห็นไหมแบบไม่ได้หนามากก็มีค้าปนกันไปในกระสอบนะลูกค้าอันนี้หนูหยุ่มๆโทนสีให้ดูเห็นไหมโทนสีเขาจะประมาณนี้เลยสำหรับพวกงานเกาหลีญี่ปุ่นนะมันจะออกแบบสีตุ่นๆน่ารักน่ารัก ซะส่วนใหญ่ นะคะใครจะรับรีวิวก็พิมพ์เข้ามาได้หรือใครอยากได้ลูกใหม่นะคะพี่ขาจัดลูกใหม่ไปได้เลยนะราคาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะวันนี้เอามาเปิดรีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วนะลูกค้าสีฟ้า ตัวยาว
เกาหลีจะมีความติดสีสันอะเยอะกว่าญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ ใช่นะคะเนี่ย
สีมันสวยอะ เนี่ยน่ารัก
น่ารักมากลูกค้า เอาจริงตัวเนี้ยแบบบางคนลูกค้าเคยเอาไปทำแบบว่าคัดแบบโทนสีแค่ถ่ายลงขายดีกันมาก ลูกค้าขายดีกันมากเลยตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นถัก เส้นใหญ่งานแบรนด์มาอีกแล้ว ของ จี ยู ค่ะ เนี่ยแม่เอาไปเปิดลุ้นแบรนด์ได้เลย ลุ้นแบรนด์ลุ้นทรง ลุ้นงานถักเส้นใหญ่อะไรพวกนี้งานแบบแฟชั่น สีสันสวยๆแบบนี้ได้เลยนะ ลูก แปดสิบ กิโลย้ำให้เลยนะ รหัส ซี เอฟ ขึ้นไปให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาต วนไปดูในราวให้ต่อ ซูมใกล้ๆให้ นะคะ เนี่ยงานถักแบบนี้ สวยมาก นะคะ ลุ้นได้เลย ฉ่ำ โทนสีหวานๆ รหัส ซี เอฟ ย้ำให้อีกรอบนะ ลูกค้า รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิว เอช สามศูนย์หนึ่ง ลูกใหม่ วาย สี่สาม ราคา สองพันเก้าร้อย บาท อุ๊ยอันนี้น่ารักนะคะ ใครจะรับนะลูกค้าตามมา ซี เอฟ ย้อนหลังได้เลยนะ ตามมา ซี เอฟ ย้อนหลังได้เดี๋ยวโกยๆให้ ดูสีสีอีกรอบหนึ่งนะในกระสอบลูกค้าเนี่ยโทนสีออกสวยมาก คละหนาคละบางไปให้เลยนะ ใครอยากได้นะตามไปจัดได้เลยลูกค้าค่ะ ตอนนี้เหมือนที่บอกนะสต็อก ตุนกันแบบต้นปีนะยังได้ของแค่นี้ ใครที่ผ่านมาเห็นแล้วอยากจะ เอาไปตุนเก็บเป็นของตัวเองนะลูกค้าสามารถทักมาสอบถามเรทราคาส่งได้ สิบกระสอบ ยี่สิบ กระสอบนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวต่อไปลูกค้ารออะไรนะทหารไหม ทหารใช่ไหม
ทหาร
โอเคทหารเดี๋ยวไปต่อทหารให้ วิสีสวยมากเลยข้างล่างจบ จบไม่ลงแป๊บนึง เนี่ย โทนโคตรสวยเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหนูให้ดูโทนสี ลูกค้าสีสันออกให้ลุ้นเยอะมากนะสำหรับงานเกาหลีนะคะใครชอบนะ
นี่สีสวย
ไปตำนะแม่ ไปตำไปจัดได้เลยอ่ะโอเค ไปต่องานทหาร ศูนย์
ทหารตอนนี้มีสองลูกสุดท้ายค่ะแอดพิง
วายสองลูกเท่านั้นนะลูกค้าศูนย์แปดแปดเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ต่อไปเป็นศูนย์แปดแปดนะคะลูกค้าใครรอทหารอยู่ยังอยู่เนาะเดี๋ยวหนูเปิดให้ต่อเลย